สวัสดีครับพี่น้องโอ้โห นึ่งไก่สมุนไพรครับผม นึ่งไก่ตัวใหญ่ครับผมหอมๆกินกับตำบักทั่วครับผม นึ่งไก่บ้านนะครับ สุดยอดมาแซ่บๆสิกิน ห่อนๆเลยครับผมกับข้าวเหนียวเฮา ลิ้น ใส่
สวัสดีจ้าพี่น้องอ๋อกินข้าวนำกันจ้ะ
เอามาลิ้นใส่นี่อ่ะ
ตำบักทั่ว หนึ่งไก่
ลิ้นใส่
หนึ่งไก่ตัวน้อยๆ
สวัสดีครับมากินข้าวนำกันครับผม
ไก่บ้านพี่น้อง
ลิ้นใส่
โอ้
มันร่อนดีเนาะ
เห็นไหม
ตำบักทั่ว
หอม
ร่อนดีครับ
หอมเครื่อง
มักกันดี
เทถิ่มเบิดให้หยังล่ะ ครับ เด้อพี่น้อง
แซ่บขนาด ฝนกับที่มาอีกแล้ว
ดอกแค่ดอกคัก
หนึ่งได้ชาร์จใจเลย เปรี้ยครับ ชุบหวาน เอา นั่นเหมือนเราลูก น้ำใส่ฝากระติก บ่สบายนี่เนี่ย กินหอนมากคือ อร่อยไหม กิน น้ำกิน เปิ้นเอาใส่ฝากระติก
อุ่น คือคักดอก
แซ่บปะ
เสียงหยัง
น้ำชีน้ำ
หืม
แม่พ่อชีน้ำ
เสียงอันประทัด
พ่อไม่เชื่อ
ปู
เสียงเพิ่นไล่นกลูก
นก
จ้านก
แม่นก นก หาย
เห็นบ่เสียงแหบ
นกนกบินนก
นกบิน
นกบินแล้ว
นกนกบานแล้ว
เออนกกลับบ้านแล้ว
นกกลับบ้านแล้ว
นกกลับบ้านแล้วลูก อร่อยไหม
เว้าต่อกันได้หลายเลยเด้อพี่น้อง มันก็เด็กน้อยสิ3 ปีแล้วเนาะ สิ2 ปีครึ่ง เดือนธันวานี่ก็ครึ่ง เพราะว่าเดือนธันวานี่ก็ได้ไปฉีดวัคซีน2 ปีครึ่ง ฉีดวัคซีนก็สิฮ้องอีกอะ
ขึ้นกินหอยมัน ตื่นขึ้นมา ตี 2เอายาให้กิน เซ็ตตัวให้ แม่เพิ่นเซ็ตตัวให้ บ่นอนมา ขนาดไข้เลยพี่น้องเล่นมัน สวดสินอนตี 5แต่ว่าเลยบ่ได้นอนเลย กินยาก็ดีขึ้นแล้ว ครับ มึงอาการก่อน บ่ ถ้ามันบ่ดีขึ้นก็ แต่ว่าประเมินแล้วว่าดีขึ้นอยู่
บ่เขียว นี่ ป่วยแต่บ่เขียวบ่แอวเด้อพี่น้อง แบบ จังไดล่ะ ซื่อๆไหม นิ่งๆ เล่นได้ร่าเริงได้ปกติ เป็นเด็กน้อยห่างคนสิหยอนะ
ซึม ห่างคนซึม บ่ซึม บ่ซึมบ่แอว บอกเรื่องไปหาหมอ นี่หมอเปิดไมค์เพิ่ง
โอ้ย
โอ้ อิ่มแล้ว
ยังอาบน้ำบ่ได้
ครับ มี แกง
ลูกถอดเกงออกเร็ว
โอ้ย
มันเปียก
โอ้แม่
หาแม่มา
แล้วก็ เนื้อล้างไป
โอ้ยกินแล้วเจ็บท้อง
แม่
จ้า นอนเด้อลูกเด้อฮู้บ่อีแม่ พักผ่อน เด้อลูกเด้อ
คนจะไปลองพุ่มหมอ
ไก่ตัวสำนีพอดีกินพี่น้อง
จ้า ผักบ่กินเลยพี่น้องเอามาโซ่
อีหลี ครอบครัวเฮาผักบ่ค่อยกินน่ะ
แม่
จ้า
กินข้าว
กินข้าวเอิ้นป้าป้านานากินข้าว เอิ้นป้าป้านานากินข้าวได้ไหมกินข้าวนำเน่จ้า ป้าป้านานา
หนึ่งหอมไปบ่ มึงยำยับเลยน้อง ไป เก็บไปกินเที่ยง สวัสดีครับ
ตอนเที่ยงเลยจักสิกินหยัง จ้า
พ่อ